หลังยิ่งจี๊ดเลยนะพี่
แต่พอดูด้านข้าง
วัดระฆังครับเนื้อโซนนี้ ลาดำแบบนี้เอกลักษณ์ในบาทวัดอินทร์
อ้าวเดี๋ยวคนจะงง นี่ นะครับอันนี้คือพระยืนวัดอินทร์ เห็นไหมนี่คือมีการสร้าง นี่ นะครับพระสมเด็จเหล่านี้ แตกกุ ก็คือ ถูกบรรจุไว้ในพระยืนวัดอินทร์เนี่ย เขาจริงๆอ่ะ เขาเรียกว่าพระศรีอานยืนโปรดสัตว์
อ๋อ
แต่สมเด็จโตสร้างไงก็เรียกหลวงพ่อโตก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไร
แล้วองค์ใหญ่นะพี่นะ โอ้โห
สมเด็จโตสร้างก็เขาเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดอินทร์ก็องค์ใหญ่อ่ะ
ใช่
ก็เรียกว่าหลวงพ่อโตก็ไม่ได้แปลกอะไรแต่จริงเป็นพระศรีอาน ยืนโปรดสัตว์
อ๋อ โอ้โห
นะเนี่ยพระสมเด็จเนี่ย สมเด็จโตท่านสร้างพระองค์ใหญ่ๆโตที่ไหนเวลาเสร็จแล้วก็จะเอาพระสมเด็จเนี่ยไปใส่ไว้
ใส่ไว้ใช่
คือที่วัดเกต ที่พิเพียร ที่กลางคลองคอย
มี มี
ที่วัดสตือเนี่ยประเด็นก็คือว่าทันท่าน
ทันใช่
แต่พระยืนของวัดอินเนี่ย ท่านมรณภาพก่อน สร้างไม่เสร็จ
สร้างถึง เลยบาทขึ้นมาหน่อย
สร้างไม่เสร็จ ดังนั้นผู้ที่เป็นธุระในการสร้างต่อก็คือปู่ภู
ปู่ภูวัดอินทร์ ศิษย์รัก
เมื่อสร้างเสร็จเนี่ย ก็ ต้องเอาพระมาบรรจุ ฉะนั้นพระที่เอามาบรรจุเนี่ยก็คือพระใครอ่ะ พระสมเด็จโตส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
พระสมเด็จโตไม่พอก็ต้องพระสมเด็จปู่ภูส่วนหนึ่ง
ให้เต็ม
ผงแตกแล้วก็ต่อเลยนะ
ดังนั้นน่ะ ในเนี้ย พระที่แตกออกมาจาก ในพระยืนวัดอินเนี่ย หนึ่งพระที่แตกมาจากองค์พระยืนเป็นพระแท้ไหม
แท้
ต้องแท้แน่นอน สองจากประวัติการบรรจุ พระที่จะมีโอกาสบรรจุได้คือพระของใคร
ปู่ภูสมเด็จ
ปู่ภูกับสมเด็จโต เพียงพอไหมกับคุณค่าของพระ กลุ่มนี้
โอ้เพียงพอพี่
ผมใช้คำพูดแรงๆอย่าโกรธผมนะ สำหรับคนบอกว่าประวัติไม่ชัดเจนของที่เป็นได้แค่ปู่ภูสมเด็จโตยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ไปซื้อชัดเจนดีกว่าพระใหม่ปั๊มเมื่อวานอย่างเงี้ยเหรอ ไปซื้อแบบนี้ดีกว่าประวัติการพิมพ์การกดชัดเจน
เก่งทั้งคู่อ่ะ โอ้โหสมเด็จก็เก่งหลวงปู่ภูก็เก่ง
ผมเน้นย้ำเรื่องที่มาของพระเครื่อง เห็นไหมครับ ดังนั้น นี่ พระที่แตกกุจากพระยืนวัดอินทร์ นี่คือพระสมเด็จ แล้วคุณก็ไปไล่เอกลักษณ์สิ แล้วกุเนี้ยมีอย่างหนึ่งโอ เหมือนวัดกลางคลองข่อยอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม พระยืนเนี่ย มักจะมีน้ำผ่าน
อืม
ใช่ปะอันนี้จะเป็นลาดำ
ใช่
แต่วัดกลางคลองข่อยอ่ะบรรจุตั้งแต่ยุคสมเด็จโต
เก่า
มีลาดำนะ
อืม
วัดกลางนี่คือมีลาดำนะ
มี
มีตะไคร่
ใช่พี่มี
แต่ด้วยความที่ว่าเหมือนวัดกลางคลองข่อยเนี่ย
แห้ง
น้ำมันเซาะ
อืมใช่
เพราะพระเนี่ยมันถูกหงายมันเหมือนถ้วยเห็นไหม
อืม
ฝนตกลงไปก็มีน้ำพอหน้าร้อนอบก็ระเหย
อ่า
แล้วเป็นหลายหลายสิบปีอ่ะพระจะเป็นลายปะการัง
อ่า
แต่วัดอินทร์เนี่ยบรรจุทีหลัง
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปดูเอกลักษณ์พิมพ์ของพระสมเด็จ องค์ในมือผม ก็คือปู่ภูหูปกบ่า
อ่าใช่
ใช่ไหมนี่พิมพ์ปู่ภูหูปลาบ่าไหม
ใช่พี่สมเด็จหูปลาบ้า
เออ แค่นี้เอง แล้วถ้าไปเจอพระในกรุวัดอินทร์แล้วเป็นเอกลักษณ์พิมพ์ตรงกับพระสมเด็จโต
ของเก่าคือตัว
แล้วใครจะมาขายเป็นวัดอินทร์นะ
อืม
ก็สมเด็จ
เขาขายเป็นวัดระฆังหมด
ใช่
นะดังนั้นถามว่าทำไมผมจึง พระทุกองค์ที่ผมเจอแล้วผมซื้อเนี่ยคือผมซื้อในสิ่งที่ผมรู้
อืม
มีแล้วทำไมพี่โอ๊ตซื้ออีก ทองบาทละ50,000น่ะมีคนเอามาขายคุณบาทละ35,000คุณซื้ออีกไหมอ่ะ เออ ทองบาทละ50,000มีคนมาขายคุณเนี่ย35,000เอ้ยวันนี้ฉันร้อนเงิน ฉันจะรีบไปแล้วฉันจะเอา40,000พอคุณซื้อไหมซื้อแล้วก็ซื้ออีกได้ ถ้าซื้อต่ำกว่ามูลค่าความจริง พระที่แตกจากกรุอันนั้นคือชัดเจน ไอเซียนบางคนบอกประวัติไม่ชัดเจนนู่นนี่นั่น ถ้าออกจากวัดแขวนไม่ได้ แล้วอยู่ในตู้คุณไม่น่ากลัวกว่าเหรอพระอยู่ในวัดแขวนไม่ได้ อยู่ในบ้านคุณศักดิ์สิทธิ์มากกว่าอยู่ในวัดหรือไงอะ
อืม
อยู่ในวัดเนี่ยมันต้องแขวนได้ มั่นใจชัดเจนไออยู่ในตู้เซียนอยู่ในบ้านเซียนอยู่ในเซฟในบ้านเซียน มันไม่น่ากลัวกว่า ที่อยู่ในวัดเหรอครับ
อืมลาดำมักเจอในพระกุที่มีความชื้นเป็นธรรมชาติ ใช้ตัดสินว่าพระเก่าว่าแท้ แต่ปี 2470 มีบันทึกชัดเจนครับกรุนี้
ใช่นะ
อ่า สวัสดีท่านผอ.ริยะครับ
ท่านผอ.มาแล้ว
พระยืนวัดอินทร์สร้างในยุคพ่อโตเสร็จแค่พระนาภีหรือสะดือ
นี่ สะดือต่อเลยครับ
วัดอินทร์สร้างถึงบาทสมัยปู่ภู พระบรรจุไว้คือพระของหลวงปู่ภูและพระสมเด็จโต ฝีมือช่างชาวบ้านพระไม่งดงามเหมือนวัดระฆัง
อืม
พระสังฆลักษณ์เงินสร้างต่อจนสำเร็จ ขอบคุณมากครับ
นั่นแหละครับดังนั้นผมจึงบอกว่าเห็นไหมถามว่าทำไมผมจึง หยิบพระกรุวัดอินเนี่ยมาแนะนำ นี่คือพระที่แขวนได้สบายใจที่สุด
โอ้โห
ถูกเปล่านี่คือพระที่แขวนได้สบายใจที่สุดที่สำคัญ ราคายังไม่แพงมากจับต้องได้ด้วย
ใช่ อย่าลืมนะครับพระปู่ภูก็หลักแสนอยู่แล้ว
นี่ คราวนี้นะ ถ้าต่อไปอ่ะ ไม่เรียกกุวัดอินเลยแบงค์
อืม
อันไหนเป็นพิมพ์โตก็ขายเป็นสมเด็จโต
อืม
อันไหนเป็นปู่ภูก็ขายเป็นปู่ภู ง่ายกว่าไหม
ใช่
และคำว่ากุวัดอินก็จะหายไปก็ไม่ยุติธรรม พวกเราอ่ะจงเข้าใจความจริง แล้วก็บอกกันปากต่อปากขยายความไปว่า นะพระหลวงปู่ภูพบในกุวัดอินพระสมเด็จโตพบในกุวัดอิน บางคนถามว่าทำไมปู่ภูก็อยู่ในกุนี้สมเด็จโตอยู่ในกุนี้ก็ประวัติของการสร้างพระองค์นี้สมเด็จโตสร้างไม่เสร็จมาเสร็จในนะยุคหลัง
อืม
เขาบอกว่าไปเจอผงขาวๆหรือว่ากระดูกตะโกนลงมาช่างจีนน่ะ
อืม
ก็เจอกระดูก
ปู่ภูหลักหมื่นมีที่นี่ที่เดียวถูกใจพระบ้านต้องแท้มากกว่าในตู้แน่นอนครับ
ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์
อืม
นี่อันนี้เป็นสมเด็จที่อยู่ในหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองมายาวนาน
นี่ของ สังฆลักษณ์เงินใช่ไหม
ไหน
มูลค่าที่คู่ควรคือหลักแสน
โอ้โหอะ
ครับมาเนี่ยอยู่แล้วนั่งคุยกันอย่างเงี้ย นี่ หนังสือลุ่มน้ำแม่กลองทำโดยจ่าทวีวงศ์สิทธิ์
สมเด็จเก่าขนาดนี้ใครดูไม่แท้ก็แสดงว่าคนนั้นดูพระไม่เป็นขอบคุณครับพี่ ปู่ภูหลักหมื่นมีที่นี่ที่เดียวพี่สุพจน์มานะสัง กุวัดกลางราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่สุรเดช
ถ้าแท้ๆ
หลักแสน
หลักแสนหมดครับ
ใช่ องค์สวยแชมป์นี้เป็นล้านไหมพี่
ไม่เคยมีใคร องค์สวยครับไปขายวัดระฆังหมด
อ๋อโคตรเลย
ในหนังสือของก็มีวัดกลางแต่ก็ขายเป็นวัดระฆัง
อ่ะ มี อืม
นี่คือพิมพ์นี้
อืม ปกโพวัดก็ราชบุรี
นี่คือพิมพ์นี้
สร้างปี
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ว่านะครับ พระเนี่ยไม่ใช่พระของวัดเกาะเพราะว่า พระครูสังฆรักษ์เงิน อันเนี้ยมันก็ผิดที่เขาเรียกว่าพระครูสังพระครูสัง เขาจะเรียกว่ามันต่างกันเยอะนะ ผมจะเล่าโอกระดาษกับปากกาให้หน่อย
พระกู้ในบ้านวัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ก็ได้
บางองค์
มันต่างอย่างนี้นะดูนะแบงค์ ต่างกันนะตรงไหนรู้เปล่า ถ้าคุณเรียกพระครูสัง นี่เท่ากับพระครูชั้นประทวนนะ
อ๋อ
คือพระครูแล้วตามด้วยชื่อ อันนั้นคือพระครูชั้นประทวน
ชั้นประทวน
พระครูภูลไงไหม ยังไม่ได้เป็นพระครูสัญญาบัตร ถ้าเป็นพระครูสัญญาบัตรจะมีชื่อเฉพาะ อย่างหลวงพ่อพูนน่ะ ตอนยังไม่ได้เป็นพระครูก็อธิการพูน พอเป็นพระครูก็พระครูพูน พอเป็นพระครูสัญญาบัตรก็พระครูปริมาณุรักษ์ไง ถ้าเซียนพระไปเรียกชื่อพระครูสัง จะเป็นความหมายว่า หลวงพ่อสัง
หลวงพ่อสัง
ได้ยศแค่พระครูชั้นประทวน
ลดยศให้เขาอีก
แต่จริงๆของท่านคือตำแหน่งพระครูสังฆรักษ์
สังฆรักษ์
พระครูสังฆรักษ์นี่คือตำแหน่งเฉพาะ
อ๋อ
ชื่อท่านคือชื่อเงิน
ใช่
ดังนั้นน่ะต้องเรียกเลิกเรียกพระครูสัง ต้องเรียกให้เต็มว่าพระครูสังฆรักษ์เงิน เนี่ยการเรียกชื่อของเซียนพระหรือวงการพระก็ทำให้ประวัติศาสตร์จะเพี้ยนในอนาคต
ใช่
ให้มันจบที่รุ่นเรา นะต้องเลิกเรียกพระครูสังเนี่ยไปลดเลยว่าท่านเป็นพระครูชั้นประทวน พระครูสังฆรักษ์เงิน เป็นเจ้าอาวาสวัดอินทร์ เป็นท่านเจ้าคุณ ภายหลังด้วยนี่ ดังนั้นท่านเป็นคนที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนเบ้
ท่านเป็นคนราชบุรี
อ๋อคนบางแพใช่ไหม
ไม่ใช่ท่านเป็นคนราชบุรีคนในเมืองเลย เนี่ยท่านแล้ววัดก่อนนำมาทานในราชบุรีเนี่ย ก็คือวัด บ้านเกิดท่าน
อ๋อเข้าใจแล้ว
เมื่อท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดอินทร์ เห็นป่ะ
อืม
วัดอินทร์ซึ่งมีปู่ภูอยู่
อืม
ท่านก็ได้เอาพระปู่ภูเนี่ย กลับมาแจก
ก็เหมือนปูนาคกลับไปแจกโคราช
เหมือนปู่นาคกลับมาแจกโคราชใช่
อืม อืมวันนี้ก็เป็นพระปู่ภูดิ
ก็นี่ก็คือประเด็นคือมีใครขายเป็น
โอ้
วัดเกาะ
ไม่มีหรอกพี่ เป็นปู่ภูก็แพงเลย
ก็แพงดีครับก็แพงตั้งนานเนี่ย
คราวเนี้ย ด้วยความที่ว่า คนสมัยก่อนอ่ะ มันไม่ได้มีคำอธิบายในช่องโซเชียลแบบนี้
อืม
คนลาดลีก็บอกพระวัดเกาะก็ฉันรับมาจากวัดเกาะ
อืม อืมอืมอืม
ไอพิมพ์เดียวกันนะคนวัดอินทร์ก็บอกวัดอินทร์ฉันมารับจากวัดอินทร์ แต่ที่แท้อะ
อืม
<laughs> คือที่มาที่เดียวกัน
อืม ครับพี่มนชัย อืมพระครูสังฆรักษ์เงินท่านเป็นชาวจังหวัดราชบุรี เมื่อก่อนเรียกสั้นๆเอาง่ายปากท่านเข้าพิธีสำคัญหลายพิธีนะครับพระครูสังฆรักษ์เงิน25 ศตวรรษก็มีท่านนะพี่
อ่ะโอเค
แบบนี้ผมให้ความสำคัญมากๆครับครับพี่
เป็นนั้นว่านี่ก็คือสมเด็จอันเนี้ยคือปู่ภูนั่นแหละ
อืม
ไม่ว่าจะรับที่วัดเกาะหรือรับที่ วัดอินทร์
อืม
คือพระปู่ภูเหมือนกัน
ผมวัดอินทร์เราซื้อที่ราชบุรีแต่ถูก
พี่อาริยะบอกว่า
ไปขายที่นู่นแพงเลยนะ
พระครูสังฆรักษ์เงินไปซ่อมแซมพระยืนวัดอินทร์สร้างต่อจากปู่ภูช่างได้โกยพระจากบาทพระออกมาตอนแรกคิดว่ากระดูกคนแต่กลายเป็นสมเด็จพิมพ์ต่างๆท่านได้นำ
เมื่อก่อนเนี้ย
พระที่แตกหักของปู่ภู มาสร้างพระบางแม่พิมพ์ใช้แม่พิมพ์ปู่ภูมาสร้างแต่ด้านหลังกดยันห้าบ้างดอกพิกุลบ้าง โอ
นี่
้
ต้องบอกว่าถ้าเรื่องสมเด็จอะมีท่านผอ.อริยะเข้ามาผมก็ สบายไปครึ่งหนึ่งอะ
อืม
เพราะท่านรู้จริง
พระครูสังฆรักษ์เงิน หรือพระอินสมาจารย์
ก็คือตอนที่เป็นพระครูสังฆรักษ์อะอันนั้นเป็นพระครูชั้นสัญญาบัตร
อืม
แต่พอเป็นเจ้าคุณนะก็คือพระอินทสมาจารย์นั่นคือเป็นเจ้าคุณแล้ว
อืม พระครูสังท่านก็มาสร้างสมเด็จเผ่าด้วยนะครับ น้องแชร์เมืองการบอกวันนี้คนดูเยอะแบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์องค์นี้
ครับ
โอ้โห
ตรงนี้สวยสมบูรณ์มากนะ
แต่โชคดีตรงไหนรู้ไหมอาแบงค์
อืม
ให้รู้เลยนะจะเล่นเป็นวัดเกาะหรือเล่นเป็นวัดอินราคาเดียวกัน
อืม
ใช่แพง
คือ 30,000 กว่าบาท
อ๋อ
ผมก็ได้มาสมัยก่อนเนี่ยองค์
ก็คือว่าจะเล่นเป็นวัดเกาะหรือเล่นเป็นวัดอินก็ราคาเดียวกันคือ30,000 กว่าบาท ก็เลยเลิกเถียงกัน
อืม อืม เนื้อปู่ภูชัดเจนเลยครับองค์นี้
ของพระปู่ภูอะ
แต่ ความหวังของหมู่บ้านคือองค์นี้ องค์นี้คือความหวังของหมู่บ้าน องค์นี้คือความหวังของหมู่บ้าน
โคตรคลาสสิกเลยพี่
เดี๋ยวเราไปดูกัน
แก่ผมว่าทันยุคนะองค์นี้ เนื้อนี้ทัน แกะมา
เอาอย่างแรกก่อนคือเนื้อเนี่ยเราดูแล้วว่า เก่ากว่า
อื
ในบาทเก่ากว่า95 เก่ากว่าแน่ไหมแล้วผมจะเน้นแบบเนี้ยให้คนที่
ม
คือต้องมีของจึงหยิบเทียบแบบนี้ได้ เก่ากว่าปูภูด้วย เอาละสิคราวนี้ ความหวังของหมู่บ้านเรามาแล้ว
วัดละคัง พิสิทธิพงศ์ เนื้อตุ๊บตับโซนนิยมมาอีกแล้ว สูตรเนื้อแบบนี้วัดละคังครับ คนที่รู้เรื่องพระสมเด็จคือพี่ทวีและพี่มานะชัย วัดระฆังสิครับ สมเด็จโตเลย แล้วแบบนี้วัดระฆังชัดเจน
เนี่ยนะ ผมจะบอกให้นะ พระองค์เนี้ย แบงค์ ล้าง
ล้างน้ำมะนาวด้วย
พระองค์เนี้ย ล้างตั้งแต่ในอดีตด้วย
เนื้อ โอ้ยิงข้างหลังนี่ยิ่งจี๊ดเลยนะพี่
แต่พอดูด้านข้าง
วัดระฆังครับเนื้อโซนนี้ เนื้อนี้สมเด็จโตพิจีวิเศษ วัดระฆังมักไม่ค่อยลงกุ พบค่าพิมพ์ปูนขาวเกาะตามซอกแม่นๆ
เขาเรียกแคมไซต์ใช่ไหมขาวๆเนี่ย
อย่าไปเลอะเทอะเอาศัพท์แปลกๆเลยโอ
อ่ะ
ขอร้องเลยไอ้แคนซงแคนไซต์อะนะ เหมือนเกลือกับโซเดียมคลอไรด์อะ
มันคืออันเดียวกัน
มันคืออะไรเดียวกัน ยาสีฟันของเราเพิ่มโซเดียมคลอไรด์
เกลือ
มันก็คือ
ก็คือเกลือ
หนูสวยนะ
เนื้อและพิมพ์ต้องตีเป็นวัดระฆังครับแบบนี้ ตังอิ้วลักษณะสีแบบนี้ทันยุคสมเด็จโตครับ
นี่แล้วพระองค์นี้นะบิดงอตามกาลเวลา
เนื้อหลักล้านยุบย่น
บิดงอตามกาลเวลา ที่เห็นว่าพิมพ์โยอะไม่ได้เกิดจากแม่พิมพ์นะแบงค์
ไม่ใช่
พระเนี่ยเขาบิด
ใช่ดิหด
ตอนยังนิ่มอ่ะ
โอ้โห โอ้โหเนื้อพี่ เนื้อวัดระฆังเลยครับผมองค์นี้ ทันสมเด็จด้วยพี่วราพลแห้วเพชร
อยากให้ส่องอยู่ด้วยกันจังเลย สไตล์โซนเนื้อเนี้ย คือสมเด็จโตเห็นไหมเก่ากว่าวัดอิน เก่ากว่า95
เนื้อหาแบบนี้
95น้ำมันยังฉ่ำอยู่เลย
ล้านยันอาย โอ้โห พี่มานะบอก2 นาทีตัดสวยครับพี่มองโคราชนะป้าปา
ใช่ไหมองค์เนี้ยเห็นไหมบิดแอน สวยไม่หักไม่ซ่อมด้วยนะ อยากให้ส่องอยู่ด้วยกันจังเลยโอ้
ลักษณะพิมพ์ดูเป็นธรรมชาติไม่แข็ง
อันนี้คือสบายใจแท้ดูง่ายสบายใจ
โอ้โห
เพราะอันเนี้ยคือเกิดจากการบิดก่อนตามธรรมชาติ
ดูง่ายจริงๆครับองค์นี้ขอบพระแบบสูตรสมเด็จโตวัดระฆัง
ก็ไม่มีอะไรง่ายนะ ไม่มีหลวงพ่ออื่น สไตล์เนี้ย พ่อกวยสไตล์นี้ป่ะ เผ่าสไตล์นี้ไหมปู่ภูสไตล์นี้ไหม ไม่มีสไตล์นี้สไตล์นี้คือสมเด็จโตวัดระฆัง
พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับอาจารย์องค์นี้ โอ้โห สมเด็จโตถึงยุค แล้วเป็นยุคแรกๆด้วย บอกเลยวันนี้หลักล้านยังอายครับสมเด็จองค์นี้ดูง่ายจริงเนื้อหาเกิน160 ปี แท้ดูง่ายเลยครับพี่คมสัน พิมพ์ใหญ่ระฆังดูง่ายโอ้โห
โอ้โห ที่ทุกคนรอคอย
สมบูรณ์สุดๆองค์นี้ วันนี้ชอบ
ไม่หักไม่ซ่อม
โห เดิมๆเลยพี่ ค่ำคืนนี้แฟนเพจรอสมเด็จครับพี่ยูบวร วันนี้ชอบ2485ฝั่งตะกุด โอ้โหเหนือ รอองค์นี้แหละครับอาจารย์ โอ้โห จะประมูลแล้วใช่ไหมครับจะได้เตรียมตัว <laughs> โอ้ใจเย็นพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ถ้าผมให้ เอาขอคอมเมนต์เกี่ยวกับองค์ที่อยู่ในจอนี้ก่อน ขอคอมเมนต์เกี่ยวกับองค์ที่อยู่ในจอนี้ก่อน
พระสมเด็จโตต้องเนื้อนี้ทันยุคแน่นอน
รู้ยังไงดูได้ยังไงว่าทันครับ
รู้ได้ยังไงว่าทันครับพี่ๆตอนนี้สมเด็จเนื้อเก่าแบบนี้หาไม่เจอแล้ว ครับพี่
แล้วการที่แกะพระออกมาแล้วพระบิดเบี้ยวอ่ะทำให้ยืดโยไปบ้างก็เป็นอะไรที่ดูง่าย2 นาที
2 นาทีครับรายการนี้
เป็นอีกหนึ่งองค์นะ ที่ดูง่ายเข้าใจง่ายแบบแทบไม่ต้องลงกล้องครับ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ เนื้อหาหลักล้าน
เนี่ยตอนที่พระยังไม่แห้งยังเปียกกันไหมการที่เปียกบางทีผสมอันเนี้ย โดนตรงที่มีน้ำเยอะ
ใช่ มาแล้วครับ
พระก็เนอะ
เปิดแรกมาที่
ดูง่ายดิ
45,000 บาทแล้ว โอ้โห
นะ อันนี้ประกันแท้ให้ทุกกรณีดูง่ายครับ แล้วถ้าใครได้ส่อง องค์จริงๆเหมือนที่ผมส่องอยู่ที่เนี่ย คุณจะเข้าใจแล้วว่าเนื้อของพระสมเด็จวัดระฆังเป็นยังไง เราต้องเรียกเนื้อพระสมเด็จโตนะ
มาแล้วครับเปิดแรก 45,000 บาทมาที่ 50,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 50,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 51,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 51,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ พระสมเด็จวัดระฆังชัดเจน
อ๋ออันนี้เก่ากว่าปูภู ถ้าเก่ากว่าปูภูนี้ก็ไม่มีใครแล้วครับก็เหลือสมเด็จโตกับสังฆราชสุขครับ
มาที่ 51,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 51,000 บาทแล้วมาที่ 55,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 55,000 บาทมาที่ 57,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 57,000 บาทแล้วอยู่ที่ 57,000 บาทมาที่ 59,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 59,000 บาทแล้ว
ถ้าแบบนี้หลักหมื่น
โอ้โห
นะไม่ต้องไปจ่าย3-4 ล้านก็ไม่รู้จะนะ พูดอย่างไรแล้วครับ
อยู่ที่ 59,000 บาทครับราคาสุดท้าย
พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวครับ
มาที่ 59,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับทะลุแสนแน่ๆพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง
ถ้าเกิดว่าองค์นี้ราคานี้คุณยังซื้อ หัก7 ท่อนไม่ได้เลยครับ
มาที่ 59,000 บาทมาที่ 60,000 บาทมาที่ 60,500 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 60,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 61,000 บาทมาที่ 61,000 บาทแล้วโซนเหนือนิยมอยู่ที่ 61,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 62,000 บาทมาที่ 62,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ615ไม่ทันอยู่ที่ 62,000 บาทอยู่ที่ 62,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ถ้าราคาแค่นี้นี่เรียบร้อยแล้วอะ
มาที่ 62,500 บาทที่พี่มานะชัยอยู่ที่พี่มานะชัย 62,500 บาทปิด ไปแล้วโอ้โห ปิดไปที่พี่ มานะชัยนะครับ
อันนี้นะพลิกหลังนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะ
ต้องซื้อเลยพี่
แบบนี้คือพลิกหลังจ่ายตังค์ได้เลย
ปิดไปที่พี่มานะชัยนะครับ 62,500 บาทถ้วนโอ้พี่จัดพลมา 67,500 ไม่ทันครับพี่นันพิพัฒน์มา 63,200 โอ้พี่ธีรสิทธิ์มา 69,000 ก็ไม่ทันครับรายการนี้ <coughs> องค์นี้ดูง่ายเหมือนพิมพ์ฐานแซมเมื่อคืนเลย โอ้โห ดุเดือดสมคำล่ำลือครับ โอ้โห
พระองค์นี้นะ ถ้าเกิดว่าใส่ตลับแขวนนะ แล้วเหงื่อ แล้วไอเหงื่อเข้าตลอดอะผิวพระองค์เนี้ย จะสวยมาก คือถ้าเกิดว่า พระท่าน จะสู้กล้องให้เสียดายอะดูสิ
โชคดีจังครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาวันนี้พี่มานะชัย เนื้อโซนนี้จริงๆต้องโดนหลักล้านพี่กิติทัศน์ ขอบคุณอาจารย์โอ๊ตและพี่ๆทุกท่านครับ
แล้วแบบเนี้ยแท้เข้าใจง่ายนะ เพราะเก๊อะมันไม่มีโยโย่
โอ้โห
โยโย่เนี่ยก็คือบิดตอนที่หยิบพระออกมาเนี่ย
เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติ
ขออีก ขออีก ขออีก